ไทยครับคุณผู้ชมครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยมีความมั่นใจนะครับว่าประสิทธิภาพการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยน้ำลายนั้นให้ผลแม่นยำนะครับเน้นเฝ้าระวังในกลุ่มคนจำนวนมากครับ การพัฒนาชุดตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยใช้ตัวอย่างน้ำลายเพื่อค้นหาผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงเชิงรุกที่ ต้องมีการตรวจคัดกรองจำนวนมากเช่นแรงงานข้ามชาติกลุ่มคนขับรถรับจ้างขนส่งสาธารณะพ่อค้าแม่ค้า และก็จะทำให้ได้ข้อมูลระบาดที่เป็นประโยชน์ต่อการควบคุมโรคในระยะถัดไปนะครับโดยผลการเก็บตัวอย่าง 6,380 ตัวอย่างเนี่ยพบผลบวกเพียง 1 ตัวอย่าง สะท้อนว่าอัตราการระบาดใหม่ในไทยต่ำครับเนื่องจากว่าไม่พบการระบาดในชุมชน ผู้ป่วยรายใหม่ที่พบส่วนใหญ่เดินทางกลับจากต่างประเทศ ซึ่งตามเป้าขยายผลตรวจ 100,000 ตัวอย่างทั่วประเทศก็สิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ข้อควรระวังของการเก็บตัวอย่างตรวจวิธีนี้ครับไม่ควรแปรงฟันนะครับใช้น้ำยาบ้วนปากดื่มน้ำหรือว่าเคี้ยวหมากฝรั่งก่อนที่จะเก็บน้ำลายอย่างน้อย1ชั่วโมง ส่วนจะทำให้การแปลผลเนี่ยคลาดเคลื่อนได้ โดยช่วงเช้าครับหลังจากที่ตื่นนอนนะก็เป็นช่วงเวลาของการเก็บตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยนะฮะ ในฟังเสียงครับ
เราสามารถเอาน้ำลายนะครับของคนไข้ให้เขาเก็บตัวอย่างโดยน้ำลายเองนะครับบ้วนน้ำลายหรือขากน้ำลายนะครับเอามาตรวจหาเชื้อหรือหาสารพันธุกรรมโดยวิธีเหมือนเดิมวิธีการตรวจเหมือนเดิมก็คือใช้วิธีที่เรียกว่า RT-PCR นะครับแต่เพียงแต่เราเปลี่ยนวิธีเก็บตัวอย่างนะครับจากการใช้สวอปมาเป็นการตรวจน้ำลายผลที่ได้ก็คือสามารถมีความแม่นยำใกล้เคียงกันนะครับการตรวจทำน้ำลายเนี่ยมีความแม่นยำถ้าเทียบกับวิธีปกติเนี่ยประมาณ 85-90% ซึ่งเป็นวิธีที่ดี
นอกจากนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังพัฒนาการตรวจแบบรวมตัวอย่างเพื่อลดต้นทุนและเข้าถึงการตรวจได้มากขึ้นในกลุ่มประชากรเสี่ยงหรือสถานที่เสี่ยงในลักษณะการเฝ้าระวังเฉพาะกลุ่มนะคะเฉพาะพื้นที่ที่มีอัตราการพบการตรวจโควิด -19 น้อยกว่า1% ของกลุ่มประชากรด้วยค่ะ